สวัสดีครับ วันนี้วันนี้เป็นวันเกิดของอ่าหัวหน้าวงพี่เก่งมือกลองครับ เดี๋ยวเรา มานั่งมานั่งชิวๆนะครับหลังจากเลิกงานก็มานั่งที่อ่าเขาเรียกว่าริมน้ำริมน้ำของจังหวัดสระบุรีนะฮะก็มาร่วมสนุกด้วยกันครับมากันทั้งวงนะครับกับ socity Band นะฮะสนุกสนานด้วยกันครับนะฮะก็สักแก้วครับ
ครับ
สักแก้วนะครับ
ให้คุณบอล
ตัวอย่าง
พาไปแนะนำมีใครมาบ้างนี่น้องน้องคนไหนบ้าง
อ่าวันนี้มีอ่านักนักร้องก่อนเลยครับ นักร้องสาวครับนี่นักร้องนะฮะน้องน้อง
ครับครับ
สภาพตอนนี้ไม่เชฟบะเลยอะสภาพตอนนี้แบบดูไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
กาลเกต กาลเกตนะครับ เออกาลเกตแล้วก็
ขอบายค่ะ
เกตทิพย์นะครับ
คุณแม่ยุ้ยก
สื่อมวลชน ไม่อันนี้ไฟอันนี้ไฟไงอันนี้ไฟไม่ได้ถ่ายอันนี้ไฟไงช่วยแฟลช
กำลังถ่ายเหมือนกันกำลังถ่ายครับคุณแม่ฮะ อ่าคุณคุณแม่ยุ้ยครับ
อ๋อไฟ
คือแบบ
<laughs> คุณแม่ยุ้ยมา
ตอนนี้ยังไม่อยากออกสื่อมวลชนไฟไงไฟ
พี่เก่งเปิดลำโพง
ฮะ
ตกใจ
คุณแม่ยุ้ยครับ
อ้าย
นะฮะมามาด้วยกันครับ ผมจากริมน้ำแล้วก็
นะครับ
อ่า
ต้องมีคนถือไฟดิ
พี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบครับพี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบ
เดี๋ยวก่อนแป๊บแป๊บ
เดี๋ยวไม่มีไฟเดี๋ยวไม่มีไฟเดี๋ยวมันมองไม่เห็น
อ่าพี่เจี๊ยบครับอ่า
เจ็บพี่เจ็บเรื่องมากมากเลยครับ
อันนี้
อ่ะ
อันนี้เป็นรังแฟน
อ่ะอ่ะ
อ่าโอ
เก่าครับ
สวัสดีค่ะ
เค ค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ท่าน้ำ
อืมมารยาทสวย
แม่ง
ตอนนี้อากาศ
ได้ใจอ่ะ
เย็นสบายแบบว่า ได้ได้บรรยากาศมากมาย
ต่อไป
เฮ้ย
วันนี้เรามา
เดี๋ยวขอถ่าย Socialcam ก่อนได้ไหม
วันนี้เรามา Happy Birthday หัวหน้าวงอากาศอากาศเย็นสบายมากตอนนี้ได้ได้ตอนนี้ได้ได้
อ่า คนคนต่อไปครับ อ่า
โอ๊
ได้
ย
ได้ได้
อ่ะนักร้องอีกคน
คนคนต่อไปครับพบพบกับอ่าพี่ต้นครับนะพี่ต้น
นักร้องนักร้องรุ่นหรอ
ตอนนี้เปลี่ยนฉายาเป็นพี่ต้นออสแอดแล้วครับใหม่นะ
นะฮะ
อ๋อจากต้น
ครับพี่ต้นออสแอด
ต้น
ต้นจุงเบย
ต้นจุงเบยก่อนนั้น
ต้นจงเวย
เปลี่ยนเป็น
ก่อนนั้นต้นไหลย้อนนะฮะ
ต้นไหลย้อน
อ๋อต้นไหลย้อนนะฮะ
ตัวนี้ต้นหลังเร็วแล้วฮะไม่ใช่แล้ว
ตอนนี้ นะครับพบกับพี่ต้นแล้ว
นะฮะ นะฮะนานๆที
อ๋อ
เฮ้ยไม่ใช่รักประเทศไทยเหรอ
มาเนาะ ครับผมวันนี้ Happy Birthday ด้วยแล้วกันนะสำหรับ
นะครับ และ
รักจุงเป็นเบย
พี่เก่งนะครับหัวหน้าวง
ต่อต่อไปครับต่อไปเนี่ย
อะไรนะ Society Band ด้วยแล้วกันนะฮะ
เพื่อนเพื่อนคนต่อไปครับอันนี้มาจาก ชัยภูมิเลยดีกว่านะครับ ทีเด็ดเลยครับ อ่า
อือหือ
อเล็ก
พร้อมด้วยคนนู้น
เฮ้ย
แนะนำแนะนำคุณแนะนำ
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งของ society ครับ
นะครับผมฮะ
อืมก็
อเล็ก
วันนี้มา งานวันเกิดเพื่อนครับเก่งคุงครับจริงๆเพื่อนรักกัน
เก่งเพื่อนเพื่อนเพื่อนรัก
เพื่อนเพื่อน
สมัยเรียน
นี่ครับ
นะเพื่อน
ก็ ขอให้เพื่อนมีความสุขมากๆแล้วกัน
ครับผมนะและต่อไปอันนี้ครอบครัวของของอเล็กครับ
อ๋อ
โอ้โหปิยนุชผบปิยนุชนะ
ผบผบ
ขอให้พี่เก่งมีความสุขมากนะคะ
นะ เออ
ผบผบ
และ และคนต่อไปครับอยู่โหอยู่ไกลที่สุดเลย
หัวโน้นหัวโน้น
โอ้โห
ครอบครัวนู้นอยู่ไกลที่สุดเลยครับ
หาหอยขี้ขมหอย
ขออนุญาตซูม
นะ
ขี้ขม
ครอบครัวเขาให้อภัยแล้วกลับมาเถอะ
ยกมือหน่อยครับ
เอ้ยขอเสียงหน่อย
ขอเสียงหน่อยเร็ว
เออ
เดี๋ยวนะ
โอ้โหอยู่ไกลอยู่ตรงนู้นเลยครับ
โอ้โห
มองไม่เห็น
อ่าอันนั้นดีเจครับ
เอาหอยกิบกี้แล้วหอยกิบกี้
อันนี้อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ในวงนะฮะชาวบ้านเขามาหาปลากัน
ดีเจ
หอยกิบกี้แล้วแล้ว
ไกโอ้มึงจะหวานแหใช่ไหม
บอกไม้บอกมือหน่อยแล้วบอกไม้บอกมือหน่อยแล้ว
อ่าพี่จิ๊บครับเออ
อ่า
เอาไฟไฟหายอ่ะ
นี่คือนี่คือเบื้องหลังของดีเจนะฮะ
โอ้
ครับผม
ขอไฟนะครับช่างไฟครับช่างไฟขอไฟด้วย
อ้าว
ไม่ใช่เบื้องหลังของอาชีพหลักเขา
ปิดไปแล้ว
ช่างไฟช่างไฟขอไฟนะครับมันมืดครับ
ปิดไปแล้วอ่ะ
อาชีพเสริมเขาคือเป็นดีเจอาชีพหลักเขาคือหาปลา
โอเคครับตอนนี้ก็บรรยากาศก็ตอนนี้เวลา ตีสามสี่สิบสี่ครับตีสามสี่สิบสี่นะฮะ
เท่าไหร่ครับเท่าไหร่คุณบอล สี่สามสี่สี่เนาะ
นะฮะเราก็อยู่กันตรงนี้นะครับ ตรงริมน้ำของเขาเรียกแม่น้ำอะไรนะ
ครับ สบาย แม่น้ำป่าสัก
อ๋อแม่น้ำป่าสักนะครับ
ครับอันนี้ก็จะเป็นสะพานแม่น้ำป่าสัก
ครับผม
เราเพิ่งมาถึงตอนตีสามสี่สี่นะฮะตีสามสี่สิบห้าเราจะกลับกันเลยนะฮะ
ยัง
โอ้
เฮ้ยไม่ใช่
คุณบอลต้องพูดถึงว่าปีที่น้ำท่วมนะฮะจากเห็นสะพานตรงนี้ไหม
โอ้โห
น้ำมันขึ้นมาถึงขอบสะพานข้างบนนู้น
โอ้โหคอสะพานเนี่ยน้ำท่วมเหมือนเหมือนบ้านผมเลยน้ำไม่ท่วมไม่ท่วมครับฮะ
ใช่ บ้านอยู่ไหน บ้านอยู่ไหน
ตอนตอนนั้นอยู่ลพบุรีครับอยู่หอไม่ไม่ท่วมไม่ท่วมโอ้โหเท่านี้ก็ไม่ใช่เดี๋ยวทุกมิดเลยมิดเลย
อ๋อ
มาแล้วอันนี้น้องชายน้องชายสุดท้องนะครับของโซเซตี้แบนด์
ไฟครับ ไฟไฟครับ
แล้ว
ช่างไฟอยู่ไหนครับช่างไฟ
ไอ้กินได้กันเลย
สวัสดีครับ
น้องชายสุดท้องของโซเซตี้
มาช้า
อวยพรหน่อยอวยพรหน่อย
แบนด์ครับ
ไม่ทันละ
ต้นอวยพรหน่อยเลย
ฮะ
มาช้า
อวยพรหน่อยเลย
มาใช่ไปซื้อของมาครับ
อวยพรหน่อย
อ่ามาแล้ว
มามาต้นกินด้วยกัน
อ่า
อวยพรหน่อย
น้องต้นอวยพรเลยอวยพรให้
อวยพรอวยพรหน่อย
หัวหน้าหน่อย
ครับก็ ขอให้พี่เก่งก็สุขภาพแข็งแรง
เออ
มันจะลาบวชแล้วครับตอนนี้ฮะ
เออ
เหมือนจะลาบวช รู้ไหม
มันมันเขินๆด้วยแหละ
เหมือน เหมือน เหมือนจะลาบวช
ไม่ก็ผู้ใหญ่ต้องไหว้
มึงมึงคิดอะไรกับหัวหน้าวงวะเนี่ย
อ๋
ผู้ใหญ่ต้องไหว้
มึงคิดอะไรกับหัวหน้าวงวะเนี่ย
อ
ครับก็ขอให้พี่เก่งฮะร่ำรวยเงินทอง
มึงทำไมเขินเนี่ย
ครับ
นะฮะ
ครับ
สาวๆเยอะอุ้ยไม่ใช่
ไม่ได้ ครับก็แค่นี้พี่
ไม่ได้หรอก
ครับ
ไม่มีอะไร
เอ๊ะน้องคนสุดท้อง
ไม่มีอะไร
อันนี้น้องคนสุดท้องครับ
ข้าวเหนียว
ข้าวปุ้นเอาข้าวเหนียว
นะฮะข้าวเหนียวนะฮะเอาไว้เกี่ยวกับส้มตำนะตัวนี้ต้องเอาไปถอนขนแล้วก็
ข้าวเหนียว นอนคนแล้วกินส้มตำ
ไปต้มแล้วก็ไปทอดนะฮะอ่า
ก่อนได้จบเทคนี้นะเดี๋ยว
ครับผม
คุยนิดนึง
น้ำตามน้ำตาม
ไม่ไหนอ๋อแก้ว
นี่ฮะเราเอง
ขโมยผักเซเว่นมาน่ะ
แก้เหรอวะ
เต็มถุงเลยเขียวปี
นี่เลยหัวหน้าวง socity แบ
เล่ายังเบียร์
นด์
ต่อไป
เล่า
เนี่ย
เล่า
ลูกบอลอ้าว
อะไรก็ได้ ได้หมดแล้วผม
เออ
เอ้ย
เย้
ไอ้ต้นไอ้ต้นไอ้ต้น
ข้าวเหนียว
โหหน้ามันมากเลย
เฮ้ยใครหยิบแก้วฉันไป
แม่แม่แม่จะถือให้
ครับเราเดินตามต่อไปไปหา
นี่ไง
แก้วใครถือดีๆนะ
น้องๆคนต่อไป
แม
ครับมันไม่มีห่นังยางครับ
ข้ามไปก่อนข้ามคนนี้ไปก่อน
เออเข้าคนนี้ไปก่อนใช่ไหม
นี่ครับสมาชิกใหม่ของ socity นะฮะมือคีย์บอร์ด
อเล็กอเล็ก
ปกติเราไม่เคยมีเราเพิ่งมี
เหนียวอ่ะเหนียว
โอ้โห
มาประทับใจครับมาจาก
เรื่องไอเหนียว
เหนียวออกแล้วออกโซเชียลแล้วเมื่อกี้
แดนที่ราบสูง ชัยภูมินะฮะอเล็กดอสัน
เหนียวด้วยเหนียวด้วยเหนียว
นะฮะ
อ่ะแม่มาลงมา
แล้วก็มี อา
โอ้ย่
เรียกว่าเป็น
ต้องอยู่
ผบทบนะฮะ
นี่
เขาเรียกว่าผู้บังคับบัญชาการ
น้องนุช อ่าโอ้ย
สูงสุดของอเล็ก
ไม่เห็นเลยมองมืดอ่ะช่างไฟไปไหนวะ
คือผีหลอก
มืดเต็มเลยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอช่างไฟแป๊บ
เรายิ่งขาวๆหน่อยเนี่ย เห็นเห็นนะโอ้ย
เหนียวอ่ะเหนียวอ่ะ
ฮะ
สมาชิกใหม่
ตามไป
ตามไปอ่านี่เลยทีเด็ดเลยดีกว่าสู้เขา
ไฟไฟไฟ ครับตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมงนะเดี๋ยวเรา
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
leader
ดูความ
กูรู้
ไง
คืบหน้าของ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
leader leader
ของนักร้องเราแต่ละคนนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูรู้แล้วว่าทำไมมึงอยู่ด้วยกันได้
leader leader
เดี๋ยวรอดูนะครับเริ่มจากกระเจี๊ยบคนแรกเลยแล้วกันนะฮะ
เข้ากันจริงๆเลยอ่ะ
เจี๊ยบอ่ะลูก
สภาพนะฮะ น้องเจี๊ยบกลายเป็นสายันแล้วครับ
มันต้องอย่างนี้เลย
ห้าสี่สามสองหนึ่ง
แป้งขอบ้างพี่ต้น
แสงพร้อม
พี่ต้น
เสียงพร้อม
สวัสดีค่ะ
Action
โอ้โห
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
อยู่นี่ครับ
พิธีกรอยู่นี่
อันนี้ไฟเฉยอยู่นี่กล้องอยู่นี่
เหมือนสายันยังไง
เออคุณแม่ขอร้องไงฮะ
โอ้ยโอ้ย
เล็กเอามั่ง
โอ้ยอ่อนแอ
โอ้อ้าวยังไงสภาพครึ่งชั่วโมงผ่านไปนะ
ตาย
แป้งเฮียเดี๋ยว
เหมือนกันนะเนี่ย
เดี๋ยวเราจะร้องเพลงปลุกใจให้ฟัง
อ่าร้องเพลงปลุกใจ
เพื่อนมา
ไทยสู้ชาติไทยสู้บำรุง
ให้รุ่งเรือง
เป็นเมืองของไทย
เออ
มันเกี่ยวอะไร
ต่อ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 สู้เขา
เอาชัยชนะ
โอ้โห
อย่าละ
โอ้โหโอ้ยเออเออเอ้ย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 
ดึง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 หมดมันต้องมีวินัยใจไอ้ตีเรา
โอ้นี่แหละครับ
สามสี่
โอ้โห
มาไปแล้วได้มาไปแล้ว
กำลังเช็คกินนักแรกว่า
คนอื่นได้ไหม
มาข้าวเหนียวไปแล้วข้าวเหนียวไปแล้ว
จบแล้ว
หมายังทนไม่ไหวอะคอยดูคนอื่นได้ไหมอะหน้าเป๊ะหน้าเป๊ะหน้าเป๊ะตอนนี้หน้าเป๊ะคนอื่นคนอื่น
ผ่านไปนะฮะครึ่งชั่วโมงสภาพครึ่งชั่วโมงของดีเจไปครับไฟไฟไฟตามนะครับไฟ
ตกตกเบ็ดอยู่ครับตกเบ็ด
เอ่อดีเจก็ถือว่าสภาพก็ยังถือว่ายังยังยังโอเคอยู่
ครับตก
นะฮะลูกบอลครับลูกบอลสภาพก็
อ่า
ก็ก็ก็ไปก่อนเมื่อกี้นิดนิดหน่อย
อย่าระลึกชาติไม่เอาอ่ะไม่เอาไม่เอา
เดี๋ยวไม่ดุ
ไม่เอา
อ่าต้นหอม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 สภาพก็ถือว่ายังยังโอเคนะ
โอเคแล้ว
ยังใช้ได้อยู่นะไปที่อเล็กลักษณะไปครึ่งหน้าแล้วตอนนี้สภาพก็
ตัวท็อปเหมือนเดิมครับ
ยังยังท็อปอยู่เหรอฮะรู้สึกว่า รู้สึกว่าไม่ใช่นะดูแล้ว
นะ
นะ
จริงนะ
ข้างหลังข้างหลัง
โพสนะ
ตัวไปเห็นไอ้
โพสจริงๆนะ
ไอ้สู้เขาเมื่อกี้อย่าโพสนะแม่
เออโพสแล้วนะ
อย่า
ไอ้โพสจริงๆนะเนี่ยเราเรากดโพสอย่างเดียวเลย
แม่ยา
กินลงเลย
ไอ้ลูกตายแล้วโอ้ยตาย
สภาพ
เราจะโพสว่าอะไรดี
สภาพความคืบหน้าเราเป็นไงบ้างเรารายงานหน่อยดิ
ไม่ได้อะไรเลยครับ ผมไปเซเว่นอย่างเดียวเลย
เท่าที่เห็นตอนนี้สภาพเป็นไงบ้าง
ที่เห็นตอนนี้ก็เริ่มแล้วครับ
เริ่มแล้ว
เริ่มแล้ว
เริ่มแล้วเนอะ
ชื่อว่าสู้เขา socity Band นะ
เราอะเราเริ่มแล้ว
อะอะเรา
เราเราเราเริ่มแล้ว
เป็นนกบอกนก
เดี๋ยวอีกสักครึ่งชั่วโมงเราจะมา
ปูให้เขาดีกว่า
ครับผม
เป็นนก
เอ่อครึ่งชั่วโมงเราจะมารายงาน
เป็นนก
สภาพความคืบหน้าของ socity ทีมทีนี้กันนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ
นกบอกไก่
เอ่อเท่านี้ก่อนแล้วกันครับ ขอบคุณครับ
เล่เล่
แม่
กีฬาสีนี่หว่า
เดี๋ยวพี่